คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 24 มกราคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาเช้าวันพุธครับ ก็เป็นคู่ที่น่าดูอีกหนึ่งคู่ครับ นกกระทุงนิวออร์ลีนเพลิแคนเปิดบ้านสมูทตี้คิงเซ็นเตอร์ 8 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับ ต้อนรับการเยือนของบรรเลงเพลงแจ๊สยูทาห์แจ๊สครับ โดยโค้ชของเจ้าบ้านนิวออร์ลีนเพลิแคนส์คือวิลลี่กรีนครับ วันนี้จะได้ดวลกับโค้ชหนุ่มอย่างวิลฮาร์ดี้ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับดูผลงานเกมล่าสุดของนิวออร์ลีนครับก็แพ้กับฟินิกซ์ซันคาบ้านครับด้วยสกอร์ 109 ต่อ 123 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเจ้ารถถังไซออนวิลเลียมสัน 24 แต้ม 3 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์ครับ เสริมด้วยเจ้าเบรนดอนอินแกรมครับ 17 แต้ม 11 แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลครับ และโยนัสวลานซูนัสทำดับเบิลดับเบิลเช่นกันครับ 16 แต้มกับ 11 รีบาวด์ แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ทีมเพลิแคนครับสามารถชนะซันได้แพ้คาบ้านไปตามระเบียบครับ ส่วนผลงานของยูทาห์แจ๊สในเกมล่าสุดครับ บุกไปเยือนเจ้าจรวดฮูสตันร็อกเก็ตแล้วก็แพ้ไปแบบหวุดหวิดครับในช่วงต่อเวลาด้วยสกอร์ 126 ต่อ 127 ผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งแจ๊สเป็นจอร์แดนคลักสัน 33 แต้ม 12 รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลครับ เสริมด้วยเจ้าหนูโคลินเซ็กตัน 28 แต้ม 3 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์และแม่ทัพของทีมอย่างลารีแมคเคนเนน 22 แต้ม 9 รีบาวด์สุดท้ายยูทาห์แจ๊สก็สู้แบบเต็มที่ครับ แล้วก็พ่ายแพ้ไปในช่วงวินาทีสุดท้ายแบบน่าเสียดายสุดๆครับ รูทวายส่งรายชื่อตัวจริงที่เป็นไปได้มาแล้วครับฝั่งเจ้าบ้านวันนี้แน่นอนครับพอยการ์ดซีเจแมคคอลลัม จะได้ดวลกับทางด้านคริสดันครับการ์ดของทางด้านยูทาห์แจ๊สตำแหน่งนี้ซีเจแมคคอลลัมกินขาด ไปกันต่อที่ตำแหน่งชูตติ้งการ์ดมือยิง 3 คะแนนของพิลิแคนครับความแม่นยำเยอะนะฮะสำหรับเบรนดอนอินแกรมครับจะได้ดวลกับเจ้าหนูโคลินเซ็กตันนาทีนี้ถือว่าสูสีมากๆครับเนื่องจากเซ็กตันเล่นได้ดีในช่วงหลังครับผลิตสกอร์ได้เยอะ Small forward ครับเฮอร์เบิร์ตโจนส์โดดเด่นเรื่องของเกมรับครับจะได้ดวลกับซิโมเน่ฟอนเตคิโอครับของทางด้านยูทาห์ครับตำแหน่งนี้ส่วนตัวเกมรับต้องยกให้กับเฮอร์เบิร์ตโจนส์ครับแต่เกมรุกฟอนเตคิโอก็แม่น 3 แต้มเหมือนกัน Power Forward ครับเจ้ารถถังไซออนวิลเลียมสันจะได้ดวลกับลารีแมคคเนนแม่ทัพของยูทาห์แจ๊สตำแหน่งนี้ส่วนตัวชอบไซออนเล่นมากกว่า และไปกันต่อที่ตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในครับคอยรีบาวด์ใต้แป้นให้กับพิลิแคนโจนัสวลานซูนัสครับ วันนี้จะได้ดวลกับจอมดุดันอย่างจอห์นคอลลินส์ครับส่วนตัวผมชอบโยนัสวลานซูนัสเล่นใต้แป้นมากกว่าครับรีบาวด์ได้ดีกว่า ผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านครับ ก็จะมีแค่ตัวสำรองอย่างแมตต์ไรอันครับเจ็บข้อศอกกลับมาได้หลังวันที่ 29 มกราคมครับ ส่วนยูทาห์แจ๊สเท่าที่เช็คล่าสุดครับไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเลยแม้แต่คนเดียวครับ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้านนิวออร์ลีนเพลิแคนส์ line-up นี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ ประกอบไปด้วย CJ แมคคอลัม เบรนดอน อินแกรม เฮอร์เบิร์ต โจนส์ ไซออน วิลเลียมสัน และโยนัส โวลานซูนัส ส่วนทีมเยือนอย่างยูทาห์แจ๊สครับ line-up นี้ประกอบไปด้วยคริสดัน โคลินเซ็กตัน ซิโมเน่ ฟันเตคิโอ ลารีแมคเคนเนลและจอห์น คอลลินส์ เจ้าบ้านนิวออร์ลีนเพลิแคนครับลงเล่น 43 เกมชนะ 25 แพ้ 18 ครับ ส่วนยูทาห์แจ๊สลงเล่นไปแล้ว 44 เกมครับ win rate 50%พอดีเป๊ะครับ ชนะ 22 แพ้ 22 จับคู่ matchup ดวลกันในวันนี้ครับไซออนวิลเลียมสันครับ power forward ของเพลิแคน22 แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้ครับ field goal อยู่ที่ 59% จะได้ดวลกับแม่ทัพของยูทาห์แจ๊สอย่างลารีแมคเคนเนนครับฤดูกาลนี้ทำไป 24 แต้มต่อเกมครับค่าเฉลี่ย เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 50%ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกราคาอีกคู่หนึ่งครับ และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับแม้ผลงานเกมล่าสุดของนิวออร์ลีนเพลิแคนครับก็ไม่สู้ดีนักนะฮะในการดวลกับฟินิกซ์ซันครับแต่อย่างไรก็ตามครับฟินิกซ์ซันค่อนข้างจะแข็งแกร่งครับมือสกอร์ค่อนข้างแม่นครับวันนี้ได้โอกาสเล่นในบ้านอีกหนึ่งเกมดวลกับยูทาห์แจ๊สครับซึ่งเทียบผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งก็มองว่าเพลิแคนมีดีกว่าครับฝีมือแล้วก็ความเก๋าน่าจะดีกว่าแถมได้เสียงเชียร์ในบ้าน 5 แต้มน่าจะผ่านได้ยืนฝั่งไซออนครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ